8 ปรากฏการณ์แสงอาทิตย์สุดอัศจรรย์ที่สวยงามและแปลกประหลาดที่สุด โลกเรามีสิ่งอัศจรรย์เกิดขึ้นมากมาย ยิ่งกว่าที่คุณรู้ โดยเฉพาะสิ่งที่เกิดจากธรรมชาติที่มนุษย์ตัวเล็กๆอย่างพวกเรายากแท้หยั่งถึง และหนึ่งในปรากฏการณ์ธรรมชาติที่น่าอัศจรรย์ที่สุด คงหนีไม่พ้นปรากฏการณ์ที่เกี่ยวข้องกับแสงอาทิตย์ อย่างเช่น การเกิดสุริยุปราคา รุ้งกินน้ำ แสงเหนือ และอื่นๆอีกมากมาย ซึ่งวันนี้hon hot จะนำปรากฏการณ์ที่มีความเกี่ยวข้องกับแสงอาทิตย์มาให้ได้ชมกัน แล้วคุณจะรู้ว่ามันน่าอัศจรรย์แค่ไหน 1. สุริยุปราคา ถือเป็นปรากฏการณ์เกี่ยวกับดวงอาทิตย์ที่เราคุ้นเคยกันมากที่สุด โดยเกิดจากการเรียงตัวกันของดวงอาทิตย์ ดวงจันทร์ และโลกมาอยู่ในแนวเดียวกัน โดยมีดวงจันทร์อยู่ตรงกลาง พูดง่ายๆคือ ดวงจันทร์มาบังดวงอาทิตย์นั่นเอง ส่วนภาพนี้คือเงาของสุริยุปราคาบนพื้นที่อยู่ใต้ต้นไม้ เมื่อแสงอาทิตย์ลอดผ่านช่องว่างเล็กๆ ระหว่างใบไม้ จึงเกิดให้เห็นเป็นภาพแบบนี้ 2. แสงเหนือ เป็นอีกหนึ่งปรากฏการณ์ที่คนไทยน่าจะอยากเห็นที่สุด เพราะแสงเหนือจะเกิดขึ้นได้ในไม่กี่ประเทศเท่านั้น โดยเฉพาะในประเทศแถบสแกนดิเนเวียน รวมไปถึงไอซ์แลนด์และกรีซ สำหรับแสงเหนือเกิดขึ้นเมื่อลมสุริยะปะทะกับสนามแม่เหล็กของโลก และอย่าคิดว่าแสงเหนือที่เราได้เห็นจริงๆ จะดูเหมือนในรูปถ่าย เพราะในรูปสีสันจะสดใสกว่า แต่ของจริงสีจะค่อนข้างจาง แต่มีการเคลื่อนไหวได้ 3. พระอาทิตย์ทรงกลด เป็นอีกหนึ่งปรากฏการณ์ที่มักจะมาพร้อมกับความเชื่อของคนไทยว่า เป็นปาฏิหาริย์ที่เกิดขึ้นหลังจากมีเหตุการณ์ หรือพิธีศักดิ์สิทธิ์ต่างๆเกิดขึ้น แต่ในความเป็นจริงแล้ว พระอาทิตย์ทรงกลดเป็นปรากฏการณ์ธรรมชาติที่เกิดขึ้นได้ทั่วไป ส่วนสาเหตุของการเกิดพระอาทิตย์ทรงกลด คือการที่แสงอาทิตย์ส่องแสงทำมุมกับละอองน้ำที่กลายเป็นเกล็ดน้ำแข็ง จนเกิดการหักเห และการสะท้อนของแสงทำให้เกิดเป็นแถบสีรุ้ง คล้ายกับการเกิดรุ้งกินน้ำหลังฝนตก 4. พระอาทิตย์3ดวง โลกเรามีดวงอาทิตย์เพียงแค่ดวงเดียว แต่มีบางครั้งที่ดูเหมือนจะมีปาฏิหาริย์ยังเกิด เพราะบนท้องฟ้าคุณสามารถมองเห็นดวงอาทิตย์ได้มากถึง3ดวง ซึ่งแน่นอนว่ามันไม่ใช่เรื่องแปลกแต่อย่างใด ซันด็อกเกิดจากการหักเห และการสะท้อนของแสงอาทิตย์กับผลึกน้ำแข็งแท่งหกเหลี่ยม ภายในเมฆเซรัสหรือเมฆน้ำแข็งอื่นๆ โดยเกิดเป็นดวงอาทิตย์3ดวง อยู่ในระนาบเดียวกัน ทำมุมประมาณ 22 องศา 5. เสาแสง มีภาพถ่ายหลายภาพที่ปรากฏให้เห็นเป็นภาพเสาลำแสงจำนวนมากที่พุ่งขึ้นจากพื้นดิน จนสูงไปเสียดฟ้า จนบางครั้งถึงกับมีการอ้างอิงว่านี่คือปรากฏการณ์ที่เกิดจากสิ่งมีชีวิตนอกโลก แต่นั่นไม่ใช่เลย เสาลำแสงเหล่านี้เป็นปรากฏการณ์ที่เกิดการสะท้อนแสงของผลึกน้ำแข็งเล็กๆในอากาศ ที่สะท้อนลำแสงจากแหล่งกำเนิดแสงเข้าสู่ดวงตาของเรา ซึ่งแนวทางของแหล่งกำเนิดแสงนั้นจะมีลักษณะอยู่ในแนวราบค่อนข้างขนานกับพื้น 6. รุ้งหมอก รุ้งหมอกเกิดจากการสะท้อนแสงอาทิตย์ที่อยู่ด้านหลังของเราสาดเข้าไปหากลุ่มหมอกที่อยู่ด้านหน้า โดยแสงจะสะท้อนละอองน้ำในอากาศที่มีขนาดเล็กมาก แต่ถ้าเงาของคนถ่ายรูปถูกสะท้อนไปอยู่ตรงกลาง มักจะกลายเป็นรุ้งหมอกปีศาจที่ดูราวกับมีปีศาจตัวใหญ่อยู่ตรงกลาง ระหว่างปรากฏการณ์รุ้งหมอกนั้น ใครที่ไม่รู้ก็อาจจะขนหัวลุกได้เช่นกัน 7. แสงเขียว นักวิจัย UFO หลายคน ตีความการเห็นแสงสีเขียวนี้เป็นยานอวกาศจากนอกโลก แต่แท้ที่จริงแล้ว มันเป็นปรากฏการณ์ธรรมชาติที่หายากมากๆชนิดหนึ่ง ที่เรียกว่าแสงเขียว หรือมีชื่ออีกอย่างว่า แสงแห่งโชค แสงเขียวจะปรากฏขึ้นมาเพียง 1-2 วินาที ในจุดที่ดวงอาทิตย์ตกลับหรือพ้นขอบฟ้า ซึ่งต้องตกอยู่ในสภาวะที่เหมาะสม ไม่มีอนุภาคในอากาศใดๆมารบกวน แถมผู้คนยังต้องอยู่ในตำแหน่งที่เหมาะสมด้วย ไม่แปลกที่แสงนี้จะมีฉายาว่าแสงแห่งโชค เพราะคนที่โชคดีจริงๆเท่านั้นถึงจะเห็นได้ 8. รุ้งไฟ ถ้าพูดถึงรุ้งหลายๆคนคงนึกถึงแสงเจ็ดสี วิถีโค้งเป็นครึ่งวงกลมที่เกิดขึ้นหลังฝนตก แต่ลักษณะของรุ้งยังมีนอกจากรุ้งกินน้ำปกติอีกด้วย ซึ่งหนึ่งในรุ้งที่โดดเด่นที่สุดก็คือรุ้งไฟนั่นเอง รุ้งไฟเป็นปรากฏการณ์ที่หาได้ยากมาก โดยมันมีลักษณะเป็นรุ้งแนวราบแบน ซึ่งเกิดมาจากแสงอาทิตย์หักเหออกจากผลึกน้ำแข็งในเมฆเซอรัส เป็นเมฆที่อยู่ในระดับสูงที่มีลักษณะเป็นแผ่นบาง ส่วนตำแหน่งของรุ้งไฟจะปรากฏอยู่เหนือกว่ามุม 55 องศาเท่านั้น ข้อมูลที่แอดนำมาเสนอ ก็อาจจะมีผิดพลาดบ้าง อาจจะไม่ถูกต้อง 100% ก็ต้องขออภัยนะคะ ถ้าเพื่อนๆมีข้อมูลที่ถูกต้อง ก็สามารถมาคอมเมนต์เพิ่มข้อมูล แชร์ความรู้กันได้นะคะ ขอบคุณสำหรับคำติชมค่ะ ถ้าเพื่อนๆอยากให้ทำคลิปเกี่ยวกับอะไร คอมเมนต์ไว้ด้านล่างเลยนะคะ